ขุนพลปีศาจแดงยังรั้งอันดับสี่และยืนหยัดบนพื้นที่ท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอย่างมั่นคงเหนียวแน่นนะครับ และมีโอกาสอันดีครับที่จะได้กลับไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ชัยชนะนัดล่าสุดเนี่ยแอสตันวิลล่าครับสะท้อนความจริงให้เห็นหลากหลายประการ นัดนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความแตกต่างของปีศาจแดง อย่างชัดเจนเลย เกมที่เล่นในบ้านกับเกมที่ออกไปเยือนเนี่ยสภาพแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ย มันดูแตกต่างกันอย่างชัดเจน สถิติบ่งบอกว่านับตั้งแต่แพ้กับเรอัลโซซิดาด ศูนย์หนึ่ง ในเกมเปิดหัวรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีก ยี่สิบหก เกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกรายการนับจากนั้นนะฮะ ปีศาจแดง ไม่แพ้ใครเลย ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ สี่ ยิงได้ ห้าสิบเจ็ด เสีย สิบสี่ และรักษา สิบห้า คลีนชีท สถิติดังกล่าวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันมีปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น เสียงเชียร์บรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ด มันกระตุ้นให้ ลูกทีมของเอริค เทนฮาก เดินหน้าแล้วก็ต่อสู้จนหยดสุดท้าย และถ้าย้อนกลับไป นับตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นที่แพ้คาบ้านต่อไบรตัน ขุนพลปีศาจแดงไม่แพ้ใครเลย แล้วเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยเหมือนกันที่ส่งผลให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยัง ยึด พื้นที่ท็อปโฟร์ได้อย่าง มั่นคงมากขึ้นเป็นลำดับ ประการที่สองนะครับ จุด ที่หลายคนมองว่า เกมรับมันดูแน่นขึ้น เมื่อลุคชอจับคู่กับวิกตอร์ ลินเลิฟ ตรงนี้เหมือน พลิก วิกฤตให้เป็นโอกาส ปัญหาเจ็บของลิซันโดมาร์ติเนสที่ปิดเทอมยาว รวมไปถึงราฟาเอลวาราน ซึ่งเป็น partner เซนเตอร์ตัวเลือกแรกของเทนฮากเนี่ยไม่สามารถลงเล่นได้ มีตัวเลือกแค่สาม choice คือ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลินเดเลิฟ และลุคชอที่หุบจากแบ็กซ้ายมา เทนฮาก เลือกยึดแนวทางเหมือนตอนที่มีลิช่าอยู่ คือ เซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายเป็นคนที่ถนัดเท้าซ้าย เพื่อที่ให้มีเหลี่ยมบอล มีวิสัยทัศน์ในการ เซตเกมบิวอัพบอลขึ้นไป ลุคชอก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดี อ่านเกมได้เฉียบขาด ประคับประคองเกื้อหนุนทำให้ลินเดเลิฟเนี่ย ฟอร์มดีไปด้วย ช่วงนี้เราก็จะไม่เห็นท่าถอยดีกว่าที่เคยเป็นท่าฮิตประจำตัวลินเดเลิฟ เข้าบอลหนักขึ้น มีความมั่นใจที่เล่นกับบอลสำหรับกาเซมิโร่ นับตั้งแต่เขาติดโทษแบนยาวไปสี่นัด พอกลับมาแล้วเนี่ย จังหวะอะไรต่างๆ มันดูไม่แกร่งไม่แน่นเหมือนเดิม แต่เกมกับวิลล่าเนี่ย กาเซมคนเดิมกลับมาแล้วนะครับ เข้าสกัดบอลได้หนักหน่วงแม่นยำและเด็ดขาด นี่คือจุดที่ แนวรับแมนยูไนเต็ดต้องการนะครับต้องการอย่างยิ่งเลยคนที่คอยสกรีนจังหวะอันตรายก่อนจะถึง แผงหลังเนี่ย กาเซยืนปักหลักแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ จังหวะที่ได้ประตูเขาก็เป็นคนหม่งบอลสกัดแล้วไปเข้าทางแรดฟอร์ดทะลุขึ้นไปพูดถึง เกมรุกกับการต้อง เจอโจทย์ยาก กับแนวรับแอสตันวิลล่าจุดนี้ผมมองว่าระบบดัน แนวรับขึ้นมาสูงของวิลล่าเพื่อจะดักกินล้ำหน้าหรือว่าจะพึ่งการอ่านเกมของเอมิมาร์ติเนสเนี่ยผมว่าตรงจุดเนี้ยแมนเต็ดชอบนะ เพราะมีหลายคนที่เปิดบอลได้ดีถึงตรงนั้นก็วัดกันแล้วว่ามาคัสแรดฟอร์ด หรือคนอื่นเนี่ยจะเอาเอาชนะลายล้ำหน้านั้นได้หรือเปล่าซึ่งจังหวะที่ได้ประตูมันก็คือลูกที่ แรดฟอร์ด เอาชนะ กับดักออฟไซด์ของวิลล่าแล้วก็ลงโทษ ซึ่งคนยิงประตูบูโน่แฟร์นันเนี่ยเกมนี้เขา ออกสตาร์ทและเล่นอยู่ทางฝั่งขวา นะเป็นตำแหน่งที่เทนฮากวางไว้เลยเป็นเป็นแผนที่เขาบอกเลยว่า ตั้งใจเลยเพราะหวังว่าบูโน่ จะวิ่งจากแถวสองสอดเข้ามา ในเขตโทษได้และประตูที่เขายิงได้เนี่ยมันก็คือความพยายามวิ่งต่อเนื่องมาหลังจากแรดฟอร์ดแปไปติดเซฟของมาร์ติเนสบูโน่ก็ซ้ำดับสองเข้าไปนะครับนี่คือประตูที่หนึ่งร้อย ในฟุตบอลลีกตลอดอาชีพค้าแข้งของบูโน่ก็เป็นอีกหนึ่งขุนพลที่ขาดไปไม่ได้นะครับแล้วก็ดาวิดเดเคอาร์ clean sheet ลำดับที่สิบห้า ในพรีเมียร์ลีกก็นำเป็นเบอร์หนึ่ง ในทำเนียบ โกลเด้นโกลบหรือถุงมือทองคำ ก็เชื่อว่าเขามีโอกาสดีเหมือนกันที่จะ ได้รับรางวัลนี้เหมือนที่เคยทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งคราวนั้น จัดไปเบาๆ สิบแปด clean sheet ครับผม